ลวดลายไม้ที่เห็น ก็ทำเรียบๆแล้วก็ทาขัดเงา แลกเกอร์ ดูคล้ายกับเป็นของโบราณ หมู่บ้านแห่งนี้หมู่บ้านถวายแห่ง การทำหัตถกรรม ซึ่ง เป็นเรียกว่าเป็นการ ทำขายกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว อย่างเช่นกรอบกระจกอันเนี้ย นี่ก็เป็นกระจก กรอบกระจกอันนี้ก็แปดร้อยห้าสิบบาท ก็ ที่ทำเรียนขึ้น ลักษณะคล้ายๆจะเป็น แบบตะวันตก แต่ก็ไม่เชิง แต่ดูเหมือนว่าข้างในก็จะเป็นของที่เป็น ประดับกระจก ลงรักประดับกระจก